สบายดีทุกคนมามามันอนี้มากินแกงน้ำใหม่นำใบชีกแล้วถิดหนึ่งมีเจ็ดมือใบชีกินน้ำใหม่ไปแล้วหามือทุกคนเอ้ย บอาวาลายใยห่หางมาเริ่มแกงกันเลยทุกคนก่อนอินเมืดแมนใบชีจะทอกน้ำจะนางใส่นื้อไหม่ทีใบชีต้มเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนมื่อนี้แมนมีเห็ดขมนื้หมูมาผักโอ้ยแซ่บแบทุกคนเอ,อ้ยใส่แกงนือใหม่นี่ส่วนผักที่าจะใส่มื่อนี้บ่มีอย่างหลายเด้อทุกคนมีแต่มมื่กอ,อ่อนแล้วกัผักงูเขียวในระหว่างที่ข้างหมอฮันใบชีก็จะมาเด็ดผักกะนี่ ปลูกพ,พักไว้ใกล้เพื่อนในมันก็นง่ายจังสี่เลยทุกคนเอออยากกินยำใดก็ไปเอายำนั้นอันนี้แม่เด็กตะเบลทุกคนไบสี่แกงประมาณ8โมงแรงนี่แหละพาแกงไว้กินตอนเช้าเลยเด้มามามาเบิ่งหม้อเฮาบัดน,นี้มันพดดีแล้วใบสีก็จะทอกพักลงไปเลยพักก็ม่แต่พักอันช่องอันเลยทุกคนเอยมือนี้ฮะเห็ดกระตุนกับูมีคือไปสีวาวหั่นแล้วกะชัช่ำนี้กะแซบคือเก่าหั่น,น,นแล้วลงังจากนั้นใบสีก็เริ่มปุง ใช้เกลือแป้งน,นวแล้วใช้น้ำตาลขาวน้อยนึงไก็ตามลงด้วยข้าวเบือเราทุกคนข้าวเบือนี่มันใบชีจะใช้ตามหลังคือบบชีบอและใบชีบอมกอยู่คนใบชีเลยใส่ตอนไก่ชิยอและตามท่ายด้วยประแดกแล้วก็เอาผักกะลงไปเลยขนแม่ลุกอ่อนอยู่ไก่เนี่ทุกคนเอ้ยแมนผิดกรรมหลดแล้วฮอนคุณคุณ,ค,ณคุณจนทั่วมืดบ้าน